ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ลัคนาราศีสิงห์นะ กับเรื่องราวเด่นๆในช่วงเดือนกันยายนนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์ซินแสหมิงมาสรุปให้ดวงรายเดือนนะพยากรณ์ให้ไปหมดตั้ง2สัปดาห์ก่อนแล้วนี่มาสรุปให้อีกครั้งกับเรื่องราวเด่นๆกันยายนถามว่าสิงห์นั้นโดดเด่นเรื่องใดก่อนหน้านี้อาทิตย์ทับลักษณ์เล็งไปยังพฤหัสก็โดดเด่นเรื่องการเงิน แล้วก็เรื่องความรักอยู่แล้วณตอนนี้ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าตัวของท่าน โคจรนะครับช่วงกันยานะ ช่วงกลางกลางกันยา โคจรไปอยู่กับดาวพุธเจ้าเรือนการเงิน สิงห์เด่นมากๆในเรื่องการเงินต่อจากสิงหาคม เด่นในเรื่องการทำมาหากิน เด่นในเรื่องการแสวงหาโชคลาภ เด่นในเรื่องของการเงิน นะ แล้วที่เด่นอีกอย่างหนึ่งและเด่นโคตรโคตรเลย นะครับคือดาวศุกร์ไปโยกหน้า นะไปโยกหน้าชาวลัคนาราศีสิงห์ได้เกษตราธิบดีโยกหน้าด้วยแล้วก็ได้ปทุมเกณฑ์ด้วย สิงห์จะกลับมามีเสน่ห์อย่างมากนะครับตามอิทธิพลของดาวศุกร์นะ ตามอิทธิพลของดาวศุกร์แล้วก็เด่นด้วยในเรื่องของการเงิน นะครับในเรื่องของการเงิน เด่นจริงๆเพราะดาวอาทิตย์ดาวเจ้าตัวของสิงห์โคจรอยู่ในภพการเงินไปอยู่ในเรือนของดาวพุธพุธได้มหาอุดและเกษตร ดาวศุกร์โยกหน้านะครับนั่นคือประการที่1ประการที่2คือศุกร์เป็นเกษตราธิบดีและ3ศุกร์ได้ปทุมเกณฑ์ โดดเด่นทั้งเรื่องการเงินแล้วก็เสน่ห์แสดงว่าสิงห์ผู้ชายเนี่ยพอมีสตางค์มีเงินขึ้นมาแล้วปุ๊บโอ้โห มีเสน่ห์ขึ้นมาด้วยไม่แปลกหรอกบางทีอ่ะต้องยอมรับความจริงอ่ะบางทีอ่ะพอมีตังค์แล้วเสน่ห์แม่งก็มาด้วยถูกไหมครับ นะแต่ทั้งหญิงทั้งชายแหละนะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเพราะว่าศุกร์ไปเป็นปทุมเกณฑ์และเป็นเกษตราธิบดีด้วยดาวเจ้าตัวคือดาวอาทิตย์ก็ไปอยู่ในเรือนการเงินอยู่กับดาวพุธเกษตราธิบดีและมหาอุดด้วย จึงเป็นคำนิยามนะครับตามรอบวงโคจรของดวงดาวแบบฉบับของซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทยกับลัคนาราศีสิงห์ว่า สิงห์โดดเด่นมากๆในเรื่องความรัก ในเรื่องเสน่ห์ใช้คำว่าเสน่ห์ดีกว่า นะครับรักสำเร็จหรือไม่สำเร็จนั้นว่ากันอีกเรื่องหนึ่งแต่เสน่ห์แรงแน่ๆแล้วก็เรื่องการเงินในเดือนกันยายนนะครับ
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี